ชัดเจนแล้วว่าจะส่งชื่อท่านในเรื่องของถุงมือยางที่จะส่งฟ้องปปช.
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงก็คือ ผมได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการอคส.คนใหม่นะครับ ได้ ไปยื่นเรื่องต่อปปช.ให้ไต่สวนเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนปีที่แล้วทันทีที่ทราบเรื่อง ไม่ถึง 10 วันนะครับแล้วก็เรื่องก็เข้าสู่การพิจารณาของกรรมการปปช.ได้มีการตั้งอนุกรรมการไต่สวนแล้วแล้วก็ได้มีการอายัดบัญชีเส้นทางการเงินไปแล้วนะครับเพราะนั้นถือว่าเรื่องเข้าสู่กระบวนการแล้วและการสอบสวนของปปช.มีอำนาจไม่ได้สอบได้เฉพาะเจ้าหน้าที่สอบได้ไปถึงบอร์ดประธานบอร์ดแล้วก็ทุกคนไม่เว้นแม้แต่รัฐมนตรีหรือบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนปปช.ก็มีอำนาจสอบอยู่แล้วเพราะนั้นขณะนี้ถือว่าเรื่องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของปปช.อยู่แล้วนะครับจะไปยื่นอีก ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้มีความกังวลอะไรผมมาในฐานะของคนที่มาปราบโกงไม่ใช่เข้าไปโกง ร่วมกับกระบวนการอะไรเหมือนที่พยายามที่จะพูดโยงใยให้เข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะครับ
ค่ะอย่างในเรื่องปัญหาภายในพรรคเรื่องตั้ง